สวัสดีครับผมเจอกับบ่าววังเช่นเคยครับมื้อนี้บ่าววังได้มา ออกสายทางอ่าอำเภอเซกาผมนี่ครับจอดกินข้าวก็เลยขออนุญาตเจ้าที่เพิ่น เจ้าของเพิ่นขึ้นมาเบิ่งบ้านร้างหลังนี้ครับผม อ่าพี่น้องเจอของดีครับต่อหัวเสือห้างหมึงใหญ่เกียบเราเมื่อกี้ อ่าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกับช่องบ่าววังเช่นเคยครับผมมา บ่าววังจะพามาเบิ่งบ้านร้างหลังหนึ่งครับผม เป็นบ้านเรือนไทยเด้อพี่น้อง โอ้ขนชิงลุกพี่น้อง โอ้ ขนชิงลุกครับ ฮั่นโอ้ โอ้เสียงหยังล่ะ โอ้ ขออนุญาต ถ่ายรูปให้เด้อเจ้าที่เจ้าทางครับผม โอ้ยไม้สักดีๆเลยพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งกีบไม้ บ่ธรรมดาครับผม นี่ครับ บ้านเก่าแต่สมัยโบราณเด้อพี่น้องบ่าววังอ่ะขี่กายดูก็เลยลองแวะ เข้ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม เบิ่งห้องครับ โอ้ยไม้สวยๆหนาๆเลยครับ โอ้ล็อกครับ เปิดไม่ได้ ล็อก ข้างๆจะเป็นทุ่งนาเด้อพี่น้อง เหยียบได้บ่ล่ะ <laughs> โอ้ไปแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ วิวบรรยากาศรอบข้าง โอ้พี่น้อง ที่กระจกพร้อมครับผม อ๋อบ่แม่นกระจกตัวนี้โอ้ นึกว่าแต่กระจก โอ้ครับพี่น้องมันข้างในมันเป็นอ่า เพิ่นกำลังเอ่อ เฮ็ดหยังครับผมว่านึกว่าแต่กระจกบ่แม่นกระจกตัวนี้ โอ้โอ้โอ้โห ขนคิงลุกพี่น้อง เฮ้ย ไปเดี๋ยวว่าว่างพาเบิ่งด้านในครับผมมีหยังแหน่ครับ โอ้นี่ครับประตูด้านนั้นที่ผมมัน บ่ติงครับผม เฮ้ย เสียงหยังหยังล่ะพี่น้อง เอาแล้ว เจ้าที่เล่นงานอีกแล้วคือมีหยังตก โอ้พี่น้องข้างหลังจะเป็น เป็นป่านะครับป่าเขา นี่ครับบรรยากาศฝนตกใหม่ๆปล่อยๆพี่น้อง โอ้พี่น้องว่าช่องนี้เพิ่นจ่งไว้หยังครับ นี่ ลองขึ้นไปเบิ่งนะพี่น้อง นี่ได้เก้าอี้มาละ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางครับผม มีหยังบ่ข้างใน โอ้โห หรือว่าเป็นบ่อง หลบภัยครับผม ให้เป็นบ่องหลบภัยได้เด้ครับ โอ้พี่น้องเบิ่งหลุมไฟครับ หลุมไฟบ่ธรรมดาครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้เจอแล้วครับผมเจ้าที่ครับผม ต่อหัวเสือครับ อ๋อทำหมดง่ายพี่น้อง ต่อหัวเสือ เจอของดีเข้าแล้วครับผมเจ้าที่ครับผมต่อหัวเสือห้างหมดง่ายเกียบแล้วครับเกียบตอดหัวบ่าววังครับ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> ป๊าดเกียบแล้วครับพี่น้อง บ่าววังย่างไปด้านหลังบ่เห็นครับเกียบแล้ว ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปด้วยครับพี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าววังมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม